วันนี้มาให้เพื่อนๆชมอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ X1 นะครับเคลือบเซรามิกไปแล้ว วันนี้เข้ามา service นะครับด้วยวิธีการ recoat นะครับลูกค้าหลายท่านสงสัยมากเลยว่า recoat เนี่ยทำอะไรนะครับดูแลหลังการขายเราเดี๋ยวมาดูกันครับผมอ่ะมาดูคันนี้กันก่อน คันนี้คือเคลือบเซรามิกกับเราไปเป็นตัวท็อปสุดนะครับ Super Resin วันนี้ก็เข้ามาทำการ service แล้วนะครับเพื่อนๆหลายคนคงงงว่า recoat ของเราทำอะไรกันนะครับผมเนี่ยคันนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับเราจะมาให้ดูปัญหาก่อนมาดูนี้ครับผม จะเห็นได้ว่าจะมีมลภาวะอยู่นะครับก็จะเป็นจุดต่างๆ ทั้งเกสรหรือว่า มูลสัตว์ของแมลงต่างๆนะครับผม ก็จะมีริ้วรอยเล็กๆนะครับผมมีคราบน้ำบางๆนะครับเนี่ยมีริ้วรอยตรงนี้ด้วย นะครับนิดหน่อย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเป็นเส้นๆเห็นไหมฮะเป็นเส้นๆนะครับก็จะมีพวกนี้มาดูด้านข้างกันนะครับ ดูด้านข้างกัน พื้นผิวค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าคันนี้เรามีการขัดแบบ mirror finish นะครับคือการปรับผิวส้มนะครับตรงนี้มีริ้วรอย นะตรงนี้มีริ้วรอย นะฮะมันมีริ้วรอยนะครับ Piano black มีแน่นอนนะครับริ้วรอยแบบนี้นะครับ ก็ริ้วรอยแบบนี้นะครับก็ จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของความไม่สวยงามของรถละกันเราก็เลยทำการขัดนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ ตรงไหนมีรอยเราขัดตรงนั้นนะครับสมมติว่าทั้งประตูเนี่ยมีรอยตรงนี้เราขัดแค่ตรงนี้แล้วเราก็เคลือบเซรามิกแค่ตรงนี้ใช่ไหมฮะมันก็ทำให้ไม่สวยงามเพราะว่าส่วนอื่นมันไม่ได้ขัดมันก็ไม่สวยเพราะฉะนั้นทีนี้ recoat มันก็เลยเปลี่ยนวิธีเป็นว่าเราขัดทั้งคันเลยนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าการขัด recoat เนี่ยเราไม่ได้ขัดจนสีมันบางนะครับเราขัดอยู่บนชั้นเซรามิกของเราอย่าลืมนะครับว่า เราขัด เคลือบเซรามิกไปเนี่ยส่วนที่เป็นรอยเนี่ยมันอยู่บน top coat ของเราก็คือ top coat ที่เป็นเซรามิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขัดของเราอ่ะยังขัดอยู่บนเซรามิกของตัวเองนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าทำไมต้องเคลือบเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า ตรงไหนของรถเนี่ยที่เซรามิกหลุดออกไปมากน้อยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราขัดทั้งคันเลยเพราะฉะนั้นทีเนี้ย recoat ของเราก็คือเราก็เคลือบให้ใหม่ทั้งคันนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยน้ำยาไม่ดีหรือเปล่าเราถึงต้องมาขัดลบรอยแล้วก็ต้องมาเคลือบใหม่ทั้งหมด เราเห็นนะครับว่า6เดือนที่ลูกค้าใช้ไปเนี่ยโอเคตัวเซรามิกเป็นเกรด top ก็จริงแต่มันก็เกิดริ้วรอยนะครับเพราะว่าลูกค้ามีการล้างเช็ดถูบางคนดูแลรถดีบางคนดูแลรถเฉยๆบางคนไม่ดูแลเลยก็มารอบ service ก็จะมาให้เราดูแลนะครับก็นี่จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งว่าทำไม บริการหลังการขายของเราต้องมีการ recoat นะครับผมแต่เพียงแค่ว่ามันจะมีเกรดเริ่มต้นที่เป็นเซรามิก 9H เฉยๆตัวนั้นอาจจะเป็นการทรีทเมนต์คือลงน้ำยาบำรุงเป็นรอยก็เป็นรอยเราบำรุงแค่เซรามิกเราแต่ถ้าเป็น 9H Plus หรือว่าเป็นกราฟีนหรือเป็น Super Resin อย่างตัวท็อปเนี้ยก็จะมีการ recoat แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งว่าทำไมการซื้อเครื่องเซรามิกของร้าน ZHANE เราถึงมีบริการหลังการขายแบบ recoat ให้นะครับเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคันนะครับสวยงามเหมือนที่ทำไปครั้งแรกนะครับผม